ช่อง Nutcha Hills เป็นช่องเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม อาการปวดท้องข้างซ้าย ให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ อย่าปล่อยให้ปวดนานๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าปวดท้องข้างซ้ายมันบ่งบอกถึงสัญญาณอะไร การปวดท้องข้างซ้าย อาการปวดที่เกิดขึ้นนั้นก็อาจจะมีได้หลายสาเหตุนะคะ เพราะว่าภายในช่องท้องของเรานั้นประกอบไปด้วยอวัยวะส่วนต่างๆ และมีการทำงานที่มีปัญหาเกิดขึ้นในแต่ละครั้งที่แตกต่างกันไป และอาการปวดก็สามารถแบ่งได้เป็น 2 อย่าง ได้แก่อาการปวดท้องข้างซ้าย และอาการปวดท้องข้างขวา ซึ่งอาการปวดเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากหลายๆสาเหตุ จากโรคที่คุณหมอได้บอกมาก็ได้แก่โรคไตนะคะ โรคลำไส้อักเสบ หรือแม้แต่กระทั่งโรคท้องผูก อาการปวดท้องที่พูดมาดังกล่าวนี้เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นมาบ่อยๆ และมักจะหายไปเอง ซึ่งอาการปวดท้อง ปวดท้องข้างซ้าย หรือว่าปวดท้องน้อย เป็นสัญญาณเตือนที่จะเกิดบอกกับเราว่ามันเป็นอาการผิดปกติจากเหตุการณ์ทั่วไปของร่างกาย อาจจะเป็นเพียงไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็หายไปภายในวันนั้น โดยไม่ต้องเข้าการรับรักษาจากคุณหมอนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปวดท้องแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาหาเราบ่อยๆ คือถ้าเกิดว่าเราปวดบ่อยๆ จนกลายเป็นอาการที่ปวดเรื้อรังนะคะ ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากโรคภายในได้ ทางที่ดีที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าเรากำลังเผชิญกับการปวดท้องนะคะ หรือว่าปวดท้องข้างซ้ายอยู่ แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ เพราะแพทย์จะได้ทำการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุของการเกิดโรคได้ทันท่วงที ถ้าเรารับรู้ถึงอาการปวดท้องที่เกิดขึ้นในแต่ละข้างนะคะ บางคนอาจจะปวดข้างซ้าย บางคนอาจจะปวดข้างขวานะคะ เราก็จะรู้ว่าบ่งบอกถึงสุขภาพว่าเราเป็นอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเฉพาะข้างซ้ายนะคะ การปวดท้องข้างซ้ายนะคะ ก็มีข้างบนมีข้างล่าง เดี๋ยวจะพูดถึงการปวดท้องข้างซ้ายบนก่อนนะคะ เพราะว่าภายในช่องท้องของเราบริเวณซ้ายบนจะประกอบไปด้วยอวัยวะที่สำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ม้าม ลำไส้ และไตซ้าย ที่สำคัญก็ยังอยู่ใกล้หัวใจอีกด้วย ฉะนั้นคนที่มีอาการปวดท้องข้างซ้ายบน หรือปวดท้องข้างซ้ายบริเวณใต้ซี่โครง ก็อาจจะเกิดสาเหตุจากโรคเหล่านี้นะคะ โรคแรกคือลำไส้แปรปรวนนะคะ อาการปวดท้องข้างซ้ายบนอาจจะเกิดมาจากการทำงานผิดปกติของลำไส้ ซึ่งเป็นอาการเรื้อรังของโรคลำไส้แปรปรวน หรือโรคดังกล่าวนั้นอาจจะเกิดจากการติดเชื้อภายในลำไส้ และทำให้เกิดปวดท้องนั่นเองนะคะ และยังมีอาการร่วมด้วยก็คืออาการท้องเสียเรื้อรัง รวมถึงมีอาการท้องผูกอยู่เป็นประจำ ยังไงก็บอกเลยว่าโรคนี้เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถควบคุมให้อยู่ในภาวะปกติได้ ข้อที่ 2 อาหารเป็นพิษ หรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าภาวะอาหารเป็นพิษ เกี่ยวข้องกับอาการปวดท้องข้างซ้ายบน เพราะว่าเป็นหนึ่งในอาการของภาวะนี้ มีสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อที่มาจากอาหารอย่างเฉียบพลัน ลักษณะและอาการที่เกิดขึ้นอื่นๆก็จะมีคลื่นไส้ ปวดศีรษะ อาเจียน ปวดเนื้อปวดตัว รวมไปถึงมีไข้สูง ซึ่งผู้ป่วยบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นภาวะอาหารเป็นพิษ จะเริ่มแสดงอาการภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากที่ได้รับประทานอาหารที่มีเชื้อโรคปะปนอยู่ ฉะนั้นก็คือต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อให้แพทย์ได้ตรวจอย่างละเอียดและทำการรักษาให้ทันท่วงที 3. กระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบ การรับประทานอาหารที่ไม่สดสะอาด หรือเป็นอาหารที่มีสารปนเปื้อน มีเชื้อไวรัส ตลอดจนเชื้อแบคทีเรียก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้จะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง มีอุจจาระร่วงแบบเฉียบพลัน ร่วมด้วย ก็จะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ไปจนกระทั่งถึงภาวะขาดน้ำได้ ซึ่งการรักษาอาการอักเสบนี้จะต้องใช้ยาปฏิชีวนะร่วมกับการใช้ยาเพื่อรักษาตามอาการอาทิเช่น ยาช่วยย่อย หรือยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ข้อที่ 4 ท้องผูก เนื่องด้วยบริเวณช่องท้องส่วนบนเป็นที่อยู่ของอวัยวะสำคัญอย่างเช่นลำไส้ใหญ่ จึงอาจจะทำให้ผู้ที่มีอาการท้องผูกรู้สึกปวดท้องข้างซ้ายบนได้ โดยอาการปวดท้องนั้นเกิดขึ้นจากการที่อุจจาระตกค้างอยู่ภายในลำไส้ใหญ่ ไม่สามารถเคลื่อนตัวไปได้ตามปกติ ซึ่งผู้ที่มีอาการนี้อาจจะรู้สึกอึดอัด อีกทั้งยังส่งผลให้เกิดกลิ่นปากและกลิ่นตัวที่ไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย 5. โรคหัวใจ อาจจะดูแปลกๆไปนะคะว่าปวดท้องข้างซ้ายบนทำไมถึงเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจนะคะ แต่ว่าอาการปวดท้องที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่เป็นการปวดท้องข้างซ้ายบนก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่สื่อถึงการเริ่มต้นที่จะเป็นโรคหัวใจได้ ซึ่งการปวดท้องเป็นเพียงขั้นแรกที่จะนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ประกอบกับอาการอื่นๆที่เกิดขึ้นตามมา ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดที่รอบสะดือ อาการปวดที่บริเวณลิ้นปี่ หรืออาการปวดที่บริเวณใต้ชายโครงหรือท้องน้อยของเรา โดยลักษณะอาการปวดที่เป็นขั้นตอนนั้นก็จะเป็นการปวดแบบเสียดๆ ปวดตื้อๆ แล้วค่อยเพิ่มความรุนแรงของอาการปวดจนทำให้ไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารได้ รวมไปถึงจนนอนไม่หลับนะคะ อาจมีอาการอาเจียนบ่อยครั้ง ถ้าหากมีอาการทั้งสองอย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน 3-4 ครั้งเนี่ย ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูปวดท้องข้างซ้ายล่างดูนะคะว่าจะบ่งบอกว่าเราเป็นโรคอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 ซีสต์ในรังไข่นะคะ การเกิดซีสต์ในรังไข่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการปวดท้องข้างซ้ายล่างได้เช่นกัน โดยอาการปวดก็จะเป็นปวดแบบหน่วงๆ ทำให้ปัสสาวะบ่อย ประจำเดือนมาผิดปกติ โดยการเกิดซีสต์ในรังไข่นี้ไม่ใช่อาการที่ร้ายแรงถึงขนาดที่จะกลายเป็นมะเร็งรังไข่ได้ ผู้ที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นหรือเป็นแล้วแต่ยังมีขนาดของซีสต์ที่ไม่ใหญ่มาก จำเป็นต้องทำการรักษาด้วยวิธีผ่าตัด เพราะถ้าเกิดว่าหากทิ้งเอาไว้ก็ยิ่งทำให้อาการปวดท้องเพิ่มขึ้น 2. การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ รวมไปถึงกรวยไตอักเสบ อาจเกิดขึ้นจากการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ ที่จะส่งผลทำให้เกิดการปวดท้องข้างซ้ายล่าง ปัสสาวะติดขัด รวมถึงเกิดความรู้สึกปวดท้องน้อยในขณะที่ปัสสาวะ ถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อลุกลามไปยังไตได้ และกลายเป็นโรคไตในที่สุด 3. โรคถุงผนังลำไส้อักเสบ โรคนี้เป็นโรคที่พบได้ในผู้สูงวัยเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ เนื้อเยื่อที่บริเวณผนังลำไส้ก็จะเสื่อมไปตามลำดับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความดันในบริเวณลำไส้ใหญ่ อีกทั้งยังทำให้ผนังลำไส้เกิดการโป่งพอง โดยในส่วนที่โป่งพองนี้จะกลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ทำให้เกิดการอักเสบในเวลาต่อมา ผู้ป่วยที่มีอาการนี้ก็จะปวดท้องข้างซ้ายล่างหรือต่ำกว่าสะดือลงมา จะมีอาการปวดแบบนี้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา และอาจทำให้อุจจาระเป็นเลือด มีไข้ คลื่นไส้ อาเจียน รวมไปถึงการเบื่ออาหารร่วมด้วย 4. โรคไต เมื่อเกิดการติดเชื้อขึ้นบริเวณไต หรือเกิดมีนิ่วในไต จะทำให้เกิดอาการปวดท้องข้างซ้ายล่าง ซึ่งสาเหตุแยกออกได้เป็น 2 อย่างก็คือ อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นโดยอาการไตอักเสบ จะมาพร้อมกับอาการปวดท้องข้างซ้ายล่างแบบเฉียบพลัน ปวดปัสสาวะตลอดเวลา มีอาการปวดแสบร้อนขณะที่ปัสสาวะ หรืออาจปัสสาวะเป็นเลือดร่วมด้วย ในขณะที่มีอาการนิ่วในไตนั้นก็จะมาพร้อมกับไข้สูง มีอาการคลื่นไส้อาเจียน รวมไปถึงอาการปวดหน่วงๆที่บริเวณต้นขา ข้อที่ 5 ไส้เลื่อน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาการที่น่าวิตกกังวล เพราะว่าอาการไส้เลื่อนนั้นเป็นอาการที่ลำไส้จะไหลผ่านผนังช่องท้อง ไปจุกรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเกิดขึ้นกับผู้ชายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่อาการนี้ยังอาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงเช่นกัน ซึ่งเมื่อเกิดอาการไส้เลื่อนแล้ว จะทำให้เกิดการปวดท้องอย่างรุนแรง และหากอาการนี้เกิดขึ้นบริเวณขาหนีบ ก็ยิ่งจะอันตรายที่นอกเหนือจากอาการปวดด้วย ยังทำให้เราต้องสังเกตเห็นว่ามีก้อนตุงๆอยู่ที่บริเวณหน้าท้อง อันเป็นสาเหตุมาจากไส้ที่เลื่อนลงมาอยู่ที่ผนังหน้าท้องนั่นเอง หากคุณมีอาการปวดท้องข้างซ้ายที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ แล้วยังไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เบื้องต้นก่อนที่เราจะเดินทางไปพบคุณหมอเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยนะคะ เราสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ หรือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง อย่างเช่นพวกทอดนะคะ น้ำมัน หรือว่าเนื้อสัตว์ที่ติดมัน อาหารรสจัด รวมไปถึงการรับประทานอาหารที่ต้องแบ่งทานพอประมาณในแต่ละครั้ง อย่าทานให้อิ่มจนเกินไป เคี้ยวให้ละเอียดก่อนที่จะกลืน อันนี้สำคัญมากนะคะ เวลาที่เราจะทานข้าวนะคะ หรือว่าจะทานอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนที่จะกลืนนะคะ เพื่อลดการทำงานอวัยวะภายในของเรานั่นเอง และก็อย่าเร่งรีบทานช้าๆ ที่สำคัญจะต้องไม่รับประทานอาหารก่อนที่จะเข้านอนประมาณ 2 ชั่วโมง ก็คือก่อนนอน 2 ชั่วโมงห้ามรับประทานอาหารนะคะ ดื่มน้ำได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะรับประทานอาหาร ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มจำพวกที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสม อาทิ กาแฟ ชา โอเลี้ยง ช็อกโกแลต โกโก้ รวมไปถึงน้ำอัดลมอัดแก๊สต่างๆ แต่หากลองทำวิธีที่บอกแล้วยังไม่ทุเลาลงก็ต้องรีบเดินทางไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ เพื่อให้แพทย์ได้รักษาอาการในทันท่วงทีค่ะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ